สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jume DIY นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ สนใจเกี่ยวกับการ ทำหุ่นยนต์นะครับ สิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา อธิบายนะครับ วิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือเซ็นเซอร์ ที่ชื่อว่า AS ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้อ่าโอเค เดี๋ยวขออธิบายให้เพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ประประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำการตรวจสอบนะครับว่า stepper motor ของเราเนี่ย มันหมุนไปกี่องศานะครับ แล้วมันหมุนไปกี่รอบ ตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะ วิธีการนะครับ เราจะต้อง ทำยังไงนะครับ ก็คือให้รับรู้เนี่ยตำแหน่งการหมุนของ stepper motor หรือ วัตถุอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่เราต้องการตรวจสอบนะครับ ว่าตอนนี้มันหมุนไปกี่องศานะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะ AS ห้าหกศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้ stepper อ่าตัวทีนะวิธีการใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เพื่อนๆเห็นชิปตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นชิป AS ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะ มันจะมี interface การเชื่อมต่อกับบอร์ด Arduino เป็นแบบ ไอ ทู ซี นะครับ นี่ ขา เอส ซี แอล กับ เอช ดี เอ ซึ่งตัวนี้เราสามารถทำการต่อใส่กับบอร์ด Arduino ได้โดยตรงเลยนะครับ นี่นะครับ แค่ชิปตัวเล็กๆตัวนี้ตัวเดียวนะ AS ห้าหกศูนย์ศูนย์ อ่ะ เดี๋ยวส่วนนี้ผมจะอธิบายวิธีการใช้งานสักนิดนึงนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เราจะต้องทำงาน อ่า เราจะต้องใช้งานร่วมกับตัวแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ ซึ่งจะเป็น แม่เหล็กชนิดที่ ขั้วเหนือขั้วใต้เนี่ยมันอยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับ ตามรูปที่ขึ้นที่หน้าจอนะฮะ ถ้าเราใช้ชนิดที่ อ่า ด้านหนึ่งเป็นด้านใต้ ด้านหนึ่งเป็นด้าน ด้านเหนือเนี่ยแบบนั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นแบบชนิดที่ขึ้นที่หน้าจอนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ ซึ่งวิธีการใช้งานเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ โดยหลักการนะฮะ เราก็จะ ทำการเอาแม่เหล็กเนี่ย วางไว้บนบนเหนือ ชิปตัวนี้นะฮะ ชิปตัวนี้ คือชิปตัวนี้มันจะจับตรวจองศาการหมุนของตัวแม่เหล็กตัวนี้นะครับ คือเป็นการวัดสนามแม่เหล็กของแม่เหล็กนะฮะ อย่างนี้ ส่วนในการนำไปใช้จริงนะครับ เราก็จะ มีกาวนะครับ ติดตรงแกนของ stepper motor ตัวนี้ก่อน แล้วเราก็ใช้แม่เหล็กเนี่ยใส่ลงไปตรงนี้ แล้วเราก็วางตัวชิปตัวนี้ให้ตรงกันนะ ซึ่งมันจะมีแบบปริ้นสามมิติอยู่นะครับ แบบนี้นะ เราก็สามารถที่จะใส่ตัว วางเข้าไปอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะ ตัวนี้ แล้วก็ใส่อย่างนี้ได้เลยนะฮะ ขันน็อตขันอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ทำการใส่อย่างนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีอ่าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่องพิมพ์สามมิติอยู่ที่บ้านนะฮะ เดี๋ยวผมจะมีตัวนี้ขายอยู่นะครับ ชุดตัวนี้นะ ตัวนี้อยู่ ส่วนการจะลองหรือไม่ลองแล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะว่า อย่าง stepper motor บางตัวเนี่ย ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะหนาแล้วนะครับ ตรงตรงด้านแกนเนี่ยมันค่อนข้างจะเว้าลงไปนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะประกบได้เลยนะครับ อย่างนี้ อ่าโอเค ทีนี้ <coughs> วิธีการใช้งานเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะไม่ยากอะไรนะครับนะ ทำการหาโหลด library แต่ประเด็นก็คือปัญหาของเรื่อง library เนี่ยแหละ library ของ เอ เอส ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ผมงมมา สองสาม วันนะครับ ปัญหาก็คือว่าเวลาใช้งาน library แล้วเนี่ย ค่ามันกระโดดนะฮะ ค่ามันกระโดดก็คือมันไม่เรียงกันอ่ะ มันไม่มีการเรียงกันเลย มันแบบ อ่า สมมติวัดไปที่ สี่ร้อย แล้วโดดไป แปด บ้างอะไรบ้างพวกนี้นะครับ ผลปรากฏว่าวิธีการแก้ปัญหานะครับ ผมก็เลยลอง นะ ตอนแรกคิดว่าเป็นที่บอร์ดมันมีปัญหาหรือเปล่า ก็เลยลองเอามาใช้อีกตัวหนึ่งก็ อาการเดิมนะครับ อาการเหมือนเดิมนะ ก็คือค่ามันกระโดด ไม่ค่อยแม่นยำ ผมก็เลยทำการไป search หาตัว library ตัวอื่นมาใช้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็เจออยู่ตัวหนึ่งแล้ว ซึ่งไม่มีไม่มีปัญหานะครับ ก็คือค่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่อเนื่องแล้ว เวลาที่เราหมุนนะครับ นี่นะ จะดูที่หน้าจอนะครับปั๊บ เวลาที่ผมหมุน stepper motor นะ มันก็จะทำการ หมุนตามอย่างนี้นะฮะ เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว อันนี้ยังไม่ทำการเป็น ยังไม่มีการแปลงเป็นองศาเลยนะครับ ก็คืออ่านค่าดิบๆจากตัวชิปมันขึ้นมาเลยนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าค่ามันจะไม่กระโดดนะครับ ใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมจะทำอ่าเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของ library ตัวตัวนี้ไว้ให้นะครับนะ ไว้ไว้ที่ใต้คลิปตัวนี้ให้ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะ ที่มีปัญหานะครับ ใช้เจ้าตัวเซ็นเซอร์ เอ เอส ห้าหกศูนย์ศูนย์ แล้วมัน ค่ามันกระโดดไปกระโดดมานะครับ ก็ลองให้ ก็ทำการลองดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลด driver ไม่ใช่แค่ทำการดาวน์โหลด library นะครับ ที่ผมใส่ไว้ที่ใต้คลิปให้ดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่ามันโอเค